มันจะถูกถ่ายเทไปเก็บนะเก็บนี่เก็บนี่ เห็นไหมช่วงช่วงช่วงเราดวงตกหรือวิกฤตเข้ามาเราก็จะไปเก็บอันนี้ แต่ถ้าเรากั้นมันยังอยู่ในอยู่ในโกดัง อืมอันนี้ขึ้นเองเลยก็ได้เสา ซอยสักกี่ต้น
อ่า
สี่ต้นมันก็ยิงแมทัลชีต
อ่า
สั่งยาวมาเลยก็ได้ ยิงหัวท้าย ให้มันสูงสักสองเมตร
ติดตรงไหนอ่ะอาจารย์
เนี่ยไอ้สีน้ำเงินเนี่ยมุมเนี้ย
โอ้ยซื้อมานานแล้วเนี่ย
มาเนี่ยสะพานลงมา ขอสะพานเขาเรียกมนุษยสัมพันธ์มักมีคนเอางานเอาอะไรมาให้เรา
อืม
ล็อตใหญ่นะเข้ามาคอสะพานนี่คือใหญ่
อืม
แต่สะพานมันมีข้อเสียก็คือ มัน กว่าจะมามันมีระยะขึ้นกว่าจะถึงเราแล้วก็ลง
เออ
เหมือนขึ้นเขาอะ เวลามาทีก็ตูมทีมาทีก็ตูมที
อ๋อ
ตูมทีหนึ่งเว้นทีหนึ่งตูมทีหนึ่งเว้นทีหนึ่งตูมทีหนึ่งเว้นทีหนึ่งจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ชีวิตมันจะเป็นอย่างงี้
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืมมันจะเป็นอย่างเงี้ยงานใหญ่มาก็ตูมแล้วก็นิ่งมาแล้วก็มาอีกทีตูมทีหยุดทีตูมทีหยุดที
อืม
อืมแต่ถ้าถามว่ามีกินไหมที่เนี่ยอยู่แล้วมีกิน เพราะตกทิศรุ่งเรืองอือฮึ
อ่า
แล้วก็หลังที่พ่ออยู่เขาอยู่ตรงนี้
อ่า
ที่พ่ออยู่เขาอยู่ตรงหมอเทพ